ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ นักศึกษาที่จะสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษานี้นะครับเป็นว่าที่บัณฑิตใหม่ ของคณะวิทยาศาสตร์ การกีฬานะครับก็ต้อง มีความมั่นใจนะครับในการที่ออกไปสู่การทำงานในภายนอก นะครับผมเชื่อว่า นักศึกษาของเรานะครับหรือบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาเนี่ย นะครับมีคุณภาพแน่นอนนะครับของวิทยาเขตเชียงใหม่และก็ขอให้นักศึกษานั้น มี สาม เอส นะครับ ให้ได้นะครับ S แรกก็คือ Smart นะครับมีความเฉลียวฉลาดใฝ่รู้ บุคลิกภาพที่ดีนะครับพูดจาดี นะครับ S ที่สองคือ Smile นะครับจิตใจดียิ้มแย้มแจ่มใส มีความเป็นมิตรกับทุกๆคน และ S ที่สามก็คือ Strong นะครับก็คือเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจสามารถที่จะ ฟันฝ่าสู่ เรื่องของอุปสรรคต่างๆเนี่ยให้กับ การทำงานของหน่วยงานต่างๆได้เป็นอย่างดียิ่งนะครับก็ต้อง แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอให้พวกเรานะครับโชคดี ในการที่ออกไปสู่โลกภายนอกนะครับภายนอกนั้นไม่เหมือนกับมหาวิทยาลัยที่จะคอยดูแลเรานะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้น เมื่อเราออกไปสู่โลกภายนอกสู่การทำงานของ เราแล้วนะครับเราอาจจะพบเจออุปสรรค สิ่งที่ ที่เราต้องมีก็คือเรื่องของสตินะครับ ที่จะประคองนะครับแล้วก็สู้งาน ในการทำงานต่อไปให้เป็นประโยชน์กับ สังคมและประเทศชาตินะครับเราต้องคิดว่าหนึ่งเราเกิดมา เพื่ออะไรนะครับสองเราได้สร้างสรรค์และทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์ให้กับโลกใบนี้หรือไม่นั่นคือประเด็นที่สองขอให้โชคดีทุกคนครับ
กับผม ในนามของรองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต ของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพทุกคน ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งถือเป็นอีกก้าวหนึ่งของชีวิต ที่สามารถฟันฝ่าอุปสรรค และเล่าเรียนจนจบการศึกษา ตามที่หมายมั่นตั้งปณิธานเอาไว้ ขอให้บัณฑิตใหม่ ได้นำเอาความรู้และประสบการณ์ชีวิตที่ได้จากการศึกษาเล่าเรียน ออกไปรับใช้สังคม ให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน และสิ่งที่ตั้งใจไว้ รวมถึงจงยึดมั่นในความกตัญญูกตเวทิตาต่อบิดามารดา ผู้มีพระคุณที่เกี่ยวข้อง และขอให้รักตัวเอง รักประเทศชาติบ้านเมือง อย่างมั่นคง และหมั่นแสวงหาความรู้ใหม่ๆ อย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะได้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคม และประเทศชาติสืบไป ท้ายนี้ขออวยพรให้บัณฑิตทุกคนจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ ความสำเร็จในหน้าที่การงาน พร้อมทั้งสมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามตลอดไป สวัสดีครับ
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราคู่กัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม